สวัสดีครับทุกท่านครับผม วันนี้มีสถานที่ท่องเที่ยวอยากจะแนะนำนะครับ ร้านกาแฟแสนไหนะครับถนน อุบลราชธานียโสธรนะครับผม อันนี้บริเวณ พื้นที่ต้อนรับข้างๆ ห้องกาแฟนะครับผมก็จะมี ครับจะมีการโชว์สินค้านะครับของเก่าครับ นี่เป็นของเก่าสะสมครับผม สามารถซื้อได้นะครับ สามารถซื้อขายได้ตะเกียงเจ้าพายุครับ เก่าเก็บครับผมตัวนี้ 2,500 บาทนะครับ มีอีกหนึ่งตัวครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบ เตารีดนะครับเตารีดถ่านนะครับโบราณสามารถซื้อขายได้ครับ มีสต็อกเยอะแยะครับ เครื่องทองเหลืองนะครับผม ไฟแช็กไฟแช็ก ข้างในจะเป็นนาฬิกานะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแวะเยี่ยมชมได้นะครับผม สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับผม บนถนนยโสธรอุบลนะครับ โอ้ สุราปรุงพิเศษนะครับ35 ดีกรีนะครับราคาขาย65 บาทนะครับ ที่นี่จำหน่ายนะครับ ก็จะเป็นการจำลองนะครับร้าน สุราดั้งเดิมนะครับผม อันนี้รู้เลยนะครับนมตาหมีนะครับนมตาหมี ครับ ข้างล่างก็จะเป็นของกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับ มีกองทิพย์ซูกัสนะครับ โอ้ นะครับ แป้งเย็นนะครับผมแป้งเย็นแป้งเย็น ข้างบนก็จะเป็นเครื่องดื่มตะเกียงเจ้าพายุมีเยอะมากเลยนะครับ ใครสนใจนะครับผม โอ้ครับ ไอเดียแต่งห้องนะครับแต่งดาดฟ้าสวยๆครับ ไปผ่านไปผ่านมาก็แวะเยี่ยมชมได้นะครับ สถานที่สวยมากครับ บรรยากาศชิลๆนะครับ เป็นช่วงพักรถกลางทางนะครับผม อันนี้อยู่ฝั่งขากลับอุบลราชธานีไปยโสธรนะครับผม สามารถจอดพักรถได้เลยนะครับ สวยงามมากครับผม ใครผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะเยี่ยมชมนะครับ แสนไหนะครับผม สวัสดีครับ